สวัสดีครับ เข้าสู่บทที่ 15 นะครับ ซึ่งบทนี้เนี่ยเราจะมาดูว่า React Component เนี่ย Basic มันมี Basic อะไรอยู่อีกบ้างที่เรายังไม่ได้ครอบคลุมนะครับ ซึ่งเรื่องที่เราจะคุยกันนี้คือเรื่องของ Hook นะครับ แล้วก็ useEffect เนี่ยเป็น useEffect Hook ที่เป็น Hook ที่ แทบจะไม่มีใครไม่ได้ใช้นะครับ ถ้าเขียน React Apps แล้วก็ใช้เป็นฟังก์ชัน Component นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันใช้การกันยังไง นะครับ ก่อนอื่นนะครับ project บทที่ 15 นะครับ ก็มีแค่หน้า index นะครับ เป็น hello เหมือนเดิมนะครับ แอปก็ไม่มีอะไรนะครับ ถ้ามาเปิดเซิร์ฟเวอร์ดูก็มีแค่นี้ครับ ใครไม่รู้ก็ไปดู project ก่อนๆนะครับ มันมีวิธีสร้างอยู่นะครับ เราจะมาเริ่มใช้ useEffect hook นะครับ ซึ่ง useEffect hook เนี่ย เราจะต้องไป import มาก่อน ซึ่งเราจะ import มาจาก React นะครับสำหรับใครที่มีคำถามอะไรก็ลองโพสต์ไว้ในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ